อ้าวส่วนข่าวนี้ค่ะ ตั้งวง
ตั้งวง
แต่
แต่
อ๋อ
ไม่ได้ตั้งวงอย่างนี้
แต่ถ้าตั้งวงอย่างเงี้ยไม่ผิดกฎหมาย
อย่างนี้ตั้งวงอย่างนี้
อ้ายเอาแล้วถ้าตั้ง
มันตั้งวงอย่างนี้
แล้วตั้งวงอย่างในภาพนี่ยังไงนะโซเชียลเขาก็แบบว่าวิจารณ์เอ๊ะแก๊งสมาชิกสกตั้งวงจินตคณิตหรืออย่างไร
เออ จินตคณิตก็ไม่ใช่อุปกรณ์แบบนี้
อ๋อ
เอออันนี้มันคณิตคิดในใจคณิตคิดเร็วเออ
คณิตคิดในใจคือเพจชมรมสตรองต้านทุจริตประเทศไทยโพสต์ข้อความระบุว่าเครือข่ายเห็นความผิดปกติในการตั้งวงเสวนางานบ้านงานเมืองของสกกลุ่มหนึ่งอาจจะเป็นการคำนวณตัวเลขทางจินตคณิตทางเพจยังไม่ทราบผลของการคำนวณว่าออกมาเป็นเช่นไรเอาภาพมาให้ดูเฉยๆแล้วก็แท็กไปที่ศูนย์ปฏิบัติการสตรองประเทศไทยกรุงเทพมหานครและตำรวจสอบสวนกลางเอ
เขาอาจจะไอ้นี่ก็ได้เปิดไพ่ดูดวงเมือง
อ สิ ยังไง อ่า
สกก็คือ สมาชิกสภากรุงเทพมหานครเอาก็ต้องเช็คดวงเมืองหรือเปล่าปีหน้าดวงเมืองจะเป็นยังไงอ่ะ
อ๋อเพราะว่าเดี๋ยวจะปีเออ
เขาดูมาแล้วอ่ะปีหน้าป๊อกเก้าก็แสดงว่ามันจะเจริญรุ่งเรืองอย่างนี้เออถ้าปีหน้าป๊อกแปดมันก็อาจจะเจริญแต่ไม่รุ่งเรืองมากอย่างนี้หรือเปล่าแต่ถ้าเปิดมาบอดอ่าอันนี้ก็ต้องทำบุญเมืองหรือเปล่า
อืม เออ เราเราก็ต้องดูว่ามันมีตังมีอะไรหรือเปล่าไงใช่ไหมเราก็ไม่เห็นอืม
ทีมข่าวสอบถามไปยังนายสุรจิตพงษ์สิงห์วิทยาท่านประธานสภากรุงเทพมหานครท่านบอกก็ทราบเรื่องแล้วสอบถามไปยังบุคคลที่อยู่ในภาพแล้วเพราะถ้าเป็นวงเดียวกันก็น่าจะรู้จักมักจีกันอยู่แล้วเห็นหน้าค่าตากันอยู่ดูก็รู้ว่าใคร
ค่ะ
ถามไปแล้วเขาบอกว่าอันนี้เป็นการเลี้ยงสังสรรค์นอกเวลาราชการอยู่ที่บ้านพักส่วนบุคคลนัดมาคุยเรื่องงานอัปเดตเรื่องราวชีวิตตามประสาคนรู้จักกันก็มีดื่มมีดริงก์มีกินข้าวมีดื่มเครื่องดื่มแล้วก็มีกิจกรรมตั้งวงเล่นไพ่แต่
อ่า
เล่นเฉยๆไม่เอาตังค์
อ๋อ
เอาสังคม เล่นเพื่อมิตรภาพอย่างนี้หรือเปล่าเรื่องนี้ยังไม่มีผู้ร้องเรียนแต่มีฝ่ายปกครองคอยตามติดสอบสวนเรื่องดังกล่าวอยู่แล้ว พอถึงช่วงเทศกาลส่งท้ายปลายปีแบบนี้ท่านก็เลยบอกท่านก็กำชับไปยังสมาชิกของก็คือสกทุกท่านนั่นแหละบอกระมัดระวังอย่าไปทำกิจกรรมอะไรที่มันเสื่อมเสียนะอย่าไปดื่มกินสังสรรค์จนเกินกว่าเหตุจะได้เป็นแบบเป็นอย่างที่ดีให้แก่ประชาชนนะครับ
ที่ผมสอบถามเบื้องต้นนะครับ ก็ทราบมาว่าเป็นการนั่งกินข้าวกันปกตินะฮะแล้วก็ไม่ได้มีการพนันเกิดขึ้นนะครับ เหมือนนั่งเล่นเกมเล่นอะไรกันประมาณนี้ แต่ว่าไม่ได้เป็นการพนันฮะอันนี้ผมก็ไม่ทราบนะที่ผมได้รับแจ้งมาประมาณนี้ครับ การตั้งสอบมันต้องมีต้องมีผู้ร้องอะครับ ถึงจะเข้ากระบวนการ แต่ว่าสุดท้ายก็คือเดี๋ยวจะต้องคุยกันในสภาอีกรอบนะครับ เมื่อเราก็มีทางคณะกรรมการปกครองอยู่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวดูว่าเรื่องประเด็นจะเป็นยังไงประมาณนี้ครับ
คุณผู้ชมของเราก็ตาดีนะผ่านทาง Facebook Live ก็บอกว่าเอ๊ะก็ยังไม่เห็นจานข้าวนะเพราะเขาบอกว่ากินข้าวตามปกติ
บอกว่า เขามีโต๊ะกินข้าวพอกินข้าวเสร็จแล้วไอ้วงกินข้าวอยากกินข้าวดื่มไวน์อะไรก็ดื่มไปสมมติอ่าส่วนวงนี้
อ๋ อ อ่า อาจจะคนละโต๊ะอย่างนี้
อ่าส่วนวงนี้เราก็แบบ กลัวเป็นอัลไซเมอร์เราก็ต้องแบบบวกเลขถูกไหมเขาถึงบอกว่าถ้าอายุเยอะแล้วให้บวกเลขเยอะๆเออแต่ถ้าช่วยกันจับตาดูว่าเฮ้ยมันมีเงินวางหรือเปล่าอะไรเงี้ยอ่ะอีกเรื่องนึง
จิตคณิตนะนะ คิดในใจ อ่าก็ต้องไปถามนายก
เรื่องนี้ต้องถึงหูนายกเลยเหรอ
นักข่าว ไปถามนายกค่ะท่านนายกคะท่านนายกท่านนายกเห็นภาพหรือเปล่าว่าที่เขาว่าสกกทมตั้งวงกันน่ะท่านนายกไม่ตอบนะไม่ตอบคำถามนี้แล้วก็เดินขึ้นรถกลับไปทันทีก็ต้องบอกว่าเมื่อวานเนี้ยนักข่าวก็ยิงคำถามหลายเรื่องนะทั้งเรื่องสกกทมเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญเรื่องของเงินดิจิทัลวอลเล็ตอะไร
อ่า อ่า
หลายคำถามอ่ะนายกก็
เมื่อวานท่านไปปปสไง
ค่ะเออก็ไม่ได้ตอบนะเพียงยิ้มแล้วก็อับพันยักหน้ากับคำถามผู้สื่อข่าวก็บอกท่านนายกยิ้มอย่างเดียวเหรอก็อยากได้คำตอบท่านนายกบอกว่าเราจะให้ทำหน้าบึ้งเหรอเออ
ไม่ได้ตอบ
เออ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 
โอ้โห ขนลุกเลยนะ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้จะให้ทำหน้าบึ้งเหรอ
อืม
ขนลุก
เออ
ฮะ
ก็ขนลุกไงจะให้ทำหน้าไม่ใช่ก็แบบก็พูดอ่ะบางทีท่านอาจจะยังไม่ได้รับรายงานก็ได้แต่ก็ไม่ได้รู้นะอ่ะ
ค่ะ
เออ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ